ล้อ Forged Monoblock จากค่าย BC Forged ยางตัวท็อปสุดๆ ตัวหนึ่งในตลาดยางสปอร์ต ไฟ แอล อี ดี นะครับ สี smoke สวัสดีเพื่อนๆอยู่กับดิมเลสเปคนะครับ วันนี้เรามีรถสวยๆ อีกหนึ่งคันมาให้เพื่อนชมกันเป็นแนวทางนะครับสำหรับ Civic FK คันนี้มาไกลจากหาดใหญ่กันเลย ลูกค้า FC ร้านเราติดตาม ผมจากช่องทาง YouTube แล้วก็ช่องทาง Facebook มีโอกาสขึ้นมาจัดชุดใหญ่ไฟกระพริบ ก่อนหน้านี้ต้องบอกนิดนึงนะครับว่าลูกค้าเนี่ยสั่งโช้คไปติดตั้งเองนะครับ เป็นโช้ค Rsr best i นะครับ มีโอกาสขึ้นมากรุงเทพ ก็เสริมหล่อเพิ่มเติมคันนี้จัดอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเราไปชมพร้อมกันนะฮะ เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วย เพื่อไม่พลาดคลิปดีๆ สาระดีๆสำหรับคนแต่งรถนะครับ ใครที่มีงบประมาณอยากได้แนวอเมริกา เอาคันนี้เป็นแนวทางได้เลย สุดๆนะครับ บอกเลยว่าสุดๆ โอเค ไปชมพร้อมกันครับ โจทย์ของคันนี้นะครับ ลูกค้าอยากได้การแต่งสไตล์อเมริกา แน่นอนผมแนะนำลูกค้าเป็นล้อ Forged Monoblock จากค่าย BC Forged น้ำหนักเบามากนะครับ สเปคเนี่ยบอกเลยว่าแน่นเปรี๊ยะสำหรับ Civic เลย ขนาดขอบ สิบเก้า นิ้วคูณ แปดจุดห้า นะครับ ล้อหลัง สิบเก้า นิ้วคูณ เก้าจุดห้า นะครับ โอ้โห หล่อมาก ๆ ชื่อรุ่นว่า อาร์ แซด ยี่สิบเอ็ด ตัวนี้มิติที่ผมสั่งมาเนี่ยแน่นอนให้มิติที่มีความแอ่นของล้อหลังที่มากกว่าล้อหน้า ดูมิติก้านยกหลบปั๊มเบรกหลบคลิปเปอร์เบรกนะครับที่เป็นเบรกโตได้อย่างลงตัวสุดๆ สีตัวนี้นะครับเป็นสี blushing ก็คือเป็นสีกลึงเงากลึงเงาเสร็จแล้วก็ลงแลกเกอร์ที่เป็นสีดำล้อออกมาเนี่ยจะเป็นโทนสีแบบเทาๆดำๆอยู่ที่แสงอยู่ที่มิติที่กระทบแสงว่าจะเป็นแสงสีแบบไหน บางทีก็อาจจะออกเป็นสีเทา บางทีก็อาจจะเป็นสีดำถ้าอยู่ในที่มืดๆ บอกเลยว่าสวยมากนะครับ สวยมากดูมีราคาดูแพงดูสมราคา ล้อเปล่าชุดนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาทสำหรับล้อ BC Forged ล้อ Forged Monoblock น้ำหนักบอกเลยว่าล้อ Forged แน่นอนนะครับ เป็นล้อเทคโนโลยีชั้นสูงสุดในการผลิตล้อแม็กเบาแข็งแรง balance ล้อดีที่สุด สีสันสวยงามจริงๆ โอเค เรามาดูในส่วนต่อไปนะครับสำหรับยางคันนี้ใช้เป็นยางมิชลินตัวท็อปสุดอีกเช่นเดียวกันสำหรับ Michelin Pilot Sport สี่ เอส คือเป็นตัวท็อปสุดของ Michelin Pilot Sport นะครับ เป็นขนาด สองสามห้า สามห้า สิบเก้า ที่ล้อหน้านะครับ แล้วก็ สองหกห้า สามสิบ สิบเก้า ที่ล้อหลัง สาเหตุที่เลือกใช้ยาง สองหกห้า สามสิบ สิบเก้า เนี่ย เพราะว่าล้อหลังกว้าง เก้าจุดห้า พอเวลาเราใส่ยางขนาด สองหกห้า สามสิบ สิบเก้า ลงไปแล้ว ยางก็จะดูไม่ดึงโจทย์ของลูกค้าคันนี้คือไม่อยากใส่ยางดึงตัวนี้จัดไปเต็มเต็มซุ้มกันเลย บอกเลยว่ายางตัวนี้นะครับคุณสมบัติแน่นอนนะครับสำหรับ Michelin Pilot Sport สี่ เอส ถือเป็นยางตัวท็อปสุดๆ ตัวหนึ่งในตลาดยางสปอร์ตเกาะถนนรีดน้ำดีเยี่ยม ไม่ว่าจะเป็นรถยุโรปรถสปอร์ตหรือจะเป็นรถญี่ปุ่นอย่าง Civic FC FK ใส่ยางตัวนี้แล้วคุณมั่นใจในการขับขี่ได้ทุกรูปแบบเลยนะฮะ มาในส่วนต่อไปนะครับก็คือระบบไฟคันนี้ทำการเปลี่ยนไฟท้ายด้วยเป็นไฟ แอล อี ดี นะครับสี smoke หรือสีรมดำตัวนี้มีไฟที่เป็นระบบวิ่งสีสันสวยงามลงตัวใครที่สนใจระบบไฟที่เป็นไฟวิ่งไฟแต่งไฟ แอล อี ดี ไฟท้ายของ Civic เอฟ ซี FK ก็ติดต่อสอบถามได้ตัวนี้ก็ราคาไม่แพง แปดพัน กว่าบาทเท่านั้นนะครับ แล้วอีกส่วนหนึ่งนะครับนั่นก็คือระบบเบรกคันนี้เลือกใช้เป็นเบรก Cayenne เป็นเบรกมือสอง custom แน่นอนครับช่วงนี้นะครับร้านเราน่ะมีงานติดตั้งระบบเบรกที่เป็นเบรก custom หรือเบรกมือหนึ่งเนี่ยต่อเนื่องมากนะครับโดยเฉพาะเบรก custom งานที่ร้าน Respect เราเลือกใช้ปั๊มแท้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ สองนะครับเราเลือกใช้ผ้าเบรกแท้ Brembo นะครับสามเราเลือกใช้จาน Brembo หรือจานเมเล่เยอรมันเป็นจาน standard กัดลายนะครับด้วยจานของแบรนด์ Brembo หรือจานเมเล่นะครับมีเนื้อจานที่ดีเราจึงเลือกใช้เพราะว่าจานเหล่านี้เนี่ยมีการระบายความร้อนที่ดีบ้างจะเจอเอฟเฟกต์เรื่องการจานคดแตกร้าวเนี่ยค่อนข้างยากเราจึงเลือกใช้เกรดงานที่เป็นจานแท้ Brembo สองนะครับฮับเราใช้อลูมิเนียม ซี เอ็น ซี เกรดสูงเช่นเดียวกันกับขาเราเลือกใช้ขาอลูมิเนียม ซี เอ็น ซี นะครับแน่นอนครับงาน custom ร้านเราจัดเต็มให้สำหรับสเปคเบรกดีๆเลยเพื่อนๆสามารถเอาไปใช้ได้เต็มประสิทธิภาพนะครับเรามีการรับประกันงานเบรก custom ให้ หนึ่ง ปีสำหรับเบรก Cayenne หน้าหลังพร้อมชุดเบรกมือไฟฟ้าเซตนี้ก็อยู่ใน rate ประมาณแสนสี่นิดๆอยู่ที่รายละเอียดนะครับอาจจะถูกกว่านี้ก็ได้ถ้าเพื่อนๆเลือกสเปคจานหรือสเปคฮับที่ถูกลงไปแน่นอนรายละเอียดเกี่ยวกับเบรก custom ผมอยากให้ปรึกษากันเพื่อนๆจะได้สินค้าตามงบประมาณที่เพื่อนจ่ายแล้วก็ระบบเบรกสำคัญเรามั่นใจว่างาน custom ร้านเราเนี่ยคุณใช้งานได้สบายๆนะครับ ส่วนทางด้านช่วงล่างอย่างที่ผมพูดไปนะครับก่อนหน้านี้เลือกใช้บริการร้านเราโดยที่คุณพี่เขามีเวลาขึ้นมาก็คือสั่งโช้ค ไอ เอส อาร์ ไปติดตั้งเองที่ต่างจังหวัดแล้วก็วันนี้ก็ขึ้นมาก็ทำการ setting ใหม่โดยร้านเรานะครับเราก็ทำการ setting ให้ใหม่ตั้งศูนย์เรียบร้อยแน่นอนคันนี้เสร็จแล้วเราจะล้างรถให้คุณพี่เขาเพราะว่าขับมาไกลเลอะเลยเดี๋ยวล้างรถให้ใหม่ด้วยแล้วก็ไปถ่ายส่งงานพร้อมกันแน่นอนใครชื่นชอบแนวนี้นะครับเอาเป็นแนวทางได้ใครมีงบประมาณคันนี้ก็ใช้งบประมาณรวมทุกอย่างแล้วก็น่าจะ สามแสน ปลายๆสำหรับคันนี้หรือใครที่มีงบประมาณน้อยกว่านี้แน่นอนนะครับมาที่เราเราก็มีสินค้าทุกเกรดทุกงบประมาณสำหรับเพื่อนๆที่มีงบประมาณไม่เท่ากันอยากให้เปิดใจสักนิดหนึ่งเวลาเราจะแต่งรถเวลาเราจะเอารถมาแต่งที่ร้านบางคนมีงบน้อยบางคนมีงบเยอะแน่นอนมาที่เราเราพร้อมจบทุกอย่างแล้วเพื่อนๆนะมั่นใจได้เลยว่าสินค้าจากเรานะครับเรามีการรับประกันที่ดีมีคำแนะนำดีๆให้ทั้งก่อนการขายแล้วการดูแลหลังการขายเราก็ดูแลให้เพื่อนๆเต็มที่ตลอดอายุใช้งานนะครับโอเคยังไงสุดท้ายนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยคลิปหน้าจะพาไปส่งงานอะไรกันอีกพาไปชมอะไรกันอีกก็อย่าลืมติดตามนะครับแน่นอนที่แต่งรถคิดถึง Respect ครับ
Purchase your beats now. Purchase your beats now. Purchase your beats now.